มันจะขึ้น
บอเอาความห้อนไรอ่ะ
ตะปูเขาสีกัน
เออภาษีแล้ว
มึงงัดออกเลยเขาม้วน
เพราะว่ามันมันมันจะรุดออกแล้ว ราคาสีไปมันจะบางงามอ่ะเราต้องออกเลยนะที่สุด
นี้ เก็บงาน
ครับผม งัดสีโป๊ออก
อืม เป็นงานเก็บเป็นงานเป็นงานที่ช่าง อีก ฝีมือคนละช่างอะเนาะ
ครับผม
เป็นงานแก้
โอเค
แก้ให้ลูกค้า ช่างอีก ที่หนึ่งทำสีโป๊อีกที่หนึ่งไม่ทำสีโป๊ครับ พอดียุคใหม่สมัยใหม่เขาไม่ทำสีโป๊ เขาทำอะไรช่างเทศ
กาวร้อนครับ
ใช้กาวร้อน
กับเรซิน
กับเรซินนะครับในยุคใหม่สมัยใหม่ เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนานมาไลค์ทีหนึ่งนะครับพี่น้องทาง YouTube ไม่ค่อยได้อัปเดต เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปลงที่แฟนเพจแล้วก็ TikTok ทำคนเดียวไม่ทันนานๆอัปเดตให้ดูทีนึงนะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะเข้าไปชมก็อยู่ในแฟนเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ อัปเดตทุกวัน บางคนก็เลิกติดตามไปเลยรำคาญ
ขึ้นบ่อย
<laughs>
ขึ้นบ่อยเหลือเกินเลย
โอ้เกษตรมีโต๊ะอัปเดตโอ้โห เออไม่มีอะไรครับอัปเดตนะครับ เผื่อ ให้ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับได้ชมงานไม้ นะครับดูแล้วก็เพลินๆไป หรือว่าบางคนที่อยากจะสร้างอาชีพ นะครับมาดูแนวทาง ช่างเขาทำงานไม้นะครับแล้วเอาไปปรับใช้ ที่ทำอยู่ก็ ลองปรับใช้ ดูนะครับ สูตรของช่างในการทำไม้ก็ หลายสูตรหลายวิธี หลายอาจารย์
อาจารย์
อืม บางอาจารย์ก็รูปๆลาบๆก็จบเลย อืมบางอาจารย์ก็โอ้โหไม่ให้ผ่าน นิดหน่อยก็ไม่ให้ผ่านคือช่างทิศช่างวิทย์นะครับต้องโจ๊ะอย่างเดียว เพราะว่างานค่อนข้างละเอียดนะครับ ช่างทุกวันเนี่ย เยอะนะครับ แต่ลักไก่ก็เยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นย้อมไม้บ้างย้อมสีบ้าง เนาะ
ครับผม
แต่เรานะครับขายไม้จริงชนิดไหนก็คือชนิดนั้นเลย ไม่มีการย้อมแมวพูดง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีการลักไก่ ลูกค้าปิดตัวไหนไปก็อัปเดตให้ลูกค้าดูอัปเดตเป็นประจำนะครับ ต่อไปอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยเกษตร มีไม้ขุดล้อมมีไม้มงคล ไม่ว่าจะเป็นล่ำซำ นะครับต้นล่ำไม้มงคลนะครับไม้ขุดล้อมไม้มงคล แล้วก็จะรับพวกหญ้าญี่ปุ่นหญ้าที่ว่าปลูกตามสนามหญ้านะครับจับรับจัดสวนด้วย นะครับหลังปีใหม่แต่ตอนนี้นะครับเราได้พื้นที่เรียบร้อยนะครับผมปรับพื้นที่เรียบร้อยหลังปีใหม่ ได้นำพวกไม้ขุดล้อมที่สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรท่านไหนที่สร้างสร้างบ้านเสร็จแล้วอยากจะมีไม้ขุดล้อมก็สั่งเกษตรมีโต๊ะได้ มี ต้นล่ำซำต้นมั่งมีหรือประมาณนั้นครับ ทำควบคู่กับ งานเฟอร์นิเจอร์ นะครับท่านไหนสนใจงานเฟอร์นิเจอร์ก็สั่งเข้าบ้านได้ หรือว่าจะให้สั่งโต๊ะด้วยแล้วก็ ต้นไม้มงคลไปด้วยก็ได้นะครับในรอบเดียว เอาทุกอย่างนะครับในยุคนี้ แล้วก็พอมีพื้นฐานในการทำไม้ในการตัด ปลูกชำไม้นะครับมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยครับก็นำมาประยุกต์ใช้ ในสิ่งที่ชอบเนาะทำไป คนไหนอยากจะ ผ่านมานะครับถ้าถ้า มา จังหวัดชัยนาทนะครับผมมาชมได้ พิมพ์นะครับเข้า Google Map พิมพ์ว่าเกษตรมีโต๊ะ นะครับ จะพาทุกท่านมาถึงที่นี่เลยนะครับ ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ครับ ท่านไหนจะไปจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมต้องผ่านหางน้ำสาครนะครับผ่านร้านเกษตรมีโต๊ะ ก็มาชมงานได้ครับหรือว่าชอบไม้แบบไหนนะครับ ชอบงานไอเดียแบบไหนเป็นงานไอเดียเป็นงาน outdoor เป็นงานอะไรก็ว่ากันไป นะครับไม้ประดู่ไม้มะค่า ไม้จามจุรีไม้พฤกษ์ไม้แดงนะครับ ก็พอมีนะครับ หามาเรื่อยๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เปิดการมองเห็นนานๆในอัปเดตทีนะครับ มี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องติดตามอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าใน YouTube ก็ไม่รู้ เลิกติดตามกันแล้วหรือยังไม่รู้เพราะ <laughs> ไม่ค่อยได้ติดไม่ได้ค่อยได้อัปเดตนะครับ ส่วนใหญ่ก็นี่แหละก็แฟนเพจแล้วก็ TikTok ครับ ตะปูนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาติดแบบนี้นะอันนี้ทำยังไงเพียงทิศนี่
เอาออกครับ
อันนี้ทำเพื่ออะไรนี่
อันนี้งานแก้เขาเขาเอาสีโป๊เพื่อให้มันเกาะ
อ๋อเป็นงานแก้ เขาเอาสีโป๊รถยนต์มาโป๊เนาะ
ครับผม
ช่างทิศก็
งัดออกนี่ผมแค่ออก
แค่ งัดออกนะครับ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดเก็บงานใหม่เนี่ยอย่างนี้ครับ โต๊ะ ท็อปโต๊ะไม้จามจุรียาวสามเมตรห้าสิบนะครับหน้ากว้างร้อยเท่าไหร่หน้ากว้างร้อยร้อยสิบนะครับหนาสี่นิ้วโอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้ไม้แผ่นเดียวนะครับ โต๊ะพร้อมมานั่งสองตัวครบชุดอย่างนี้ครับ เป็นโต๊ะอ่าเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะของช่างอีกที่หนึ่ง นะครับเกษตรมีโต๊ะช่างทิศช่างวิทย์ก็นำมาแก้ไข ลูกค้า อยากจะให้แก้งานเราก็แก้ให้ครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ ต้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลย แก้งาน กับติดตั้งใหม่กับแก้ใหม่แก้ใหม่มันจะยากกว่า นะครับติดตั้งใหม่เขาจะทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแต่ถ้าแก้งานเราต้องเปิด เปิดหน้าใหม่นะครับเปิดหน้าปรับไซส์ใหม่ทุกอย่างเก็บรายละเอียดใหม่หมดเลย โอ้โหตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยใหญ่ ตอนนี้ก็หายากแล้วครับผม เนี่ยเขาทำมาเป็นปีกว่าแล้วนะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน เกษตรมิโต้ก็ไปตัดมา ตัดมาแล้วก็ลูกค้าก็ไป ถูกใจลูกค้าก็เลย ให้แก้งาน ให้ทำใหม่ทำสีใหม่ ลอกหน้าทำสีใหม่หมดเลยครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ ยาวสามเมตรห้าสิบ ส่วนขานี่ลูกค้าชอบแบบนี้ เป็นท่อนไม้หนึ่งท่อนอันนี้ไม่ไม่มีแล้วนะครับผมมันเป็นไม้เก่า ไม้เก่า เขาชอบแบบธรรมชาติ พวกด้วงเนาะเขาเรียกว่าด้วงตัวด้วงมันมาเจาะมาอะไรแล้วก็มันเป็นสไตล์ของธรรมชาตินะครับผม ก็นำมาเจรไนใหม่ทำใหม่ นะครับแล้วก็มาฉีดยาฉีดอะไรเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะให้ นำไม้เข้ามาครับ นี่มาเสริมทับ นำเป็นท่อนเป็นท่อนมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ช่างผ่า ยาวสามเมตรบ้างสี่เมตรบ้างครับ มาหรือว่าไม้พร้อมทำตอนนี้เราก็มี ทำพวกเรซินด้วยครับ ไม้แตกพวกนี้มีค่ามากเลย ในยุคนี้สมัยนี้ ไม่ว่าพวกฝรั่งพวกอะไรนะครับผมในยุคนี้เนี่ย เขาชอบไม้แตก บางคนก็ไม่ป่าไม่อุดนะ คือปล่อยธรรมชาติครับ บางคนก็ชอบงานเรซินก็ตอนนี้ร้านเกษตรมิโต๊ะก็ ทำเรซินด้วย นะครับแผ่นโต๊ะ ตัวไหนมีเปลือกใน มีแผลแตกแบบธรรมชาตินะครับผม เอาตามใจลูกค้าเลยสั่งได้ นะครับเป็นงานเรซิน ทุกวันนี้ก็เลยไม่ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องเรื่องไม้ครับไม้ไหนที่ว่าผ่ามาแล้วมันไม่สวย ผ่ามาแล้วมันโพรงมันไม่เต็ม นั่นแหละครับไม้ที่มีมูลค่าเลย บางคนเขาชอบชอบอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้แผ่นแผ่นไม้พึกยาวสี่เมตรครับ หน้ากว้างร้อยเซนติเมตรบวกลบไม้พึกนะหนาสี่นิ้ว เนี่ยอย่างนี้เรามาซ้อใหม่ ปัดแปลงลวด เอาแบบธรรมชาตินะครับ ทำออกมาก็สวยงามเหมือนเดิม จะเข้าปีใหม่แล้วเผื่อท่านไหนชื่นชอบนะครับ ยังไม่มีโต๊ะ ให้ พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนะครับให้ญาติพี่น้องนั่งก็ นะครับเกษตรมีโต๊ะพร้อมให้บริการ สั่งทำได้เลย เนี่ยไม้พร้อมทำก็มียาวสามเมตรหน้ากว้างก็เริ่มต้นที่แปดสิบ เริ่มต้นที่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเมตร อ่าตามไซส์ตามขนาดตามราคานะครับ อันนี้ก็ยาวสามเมตร อันนี้ก็ลูกค้าจากร้อยเอ็ด อำเภออาจสามารถนะประมาณนี้ครับอันนี้ก็เพิ่งปิดไปเอาว่าก็ชอบงานที่ว่างานธรรมชาติมันเป็นหางปลานะครับ นี่ อันนี้ยาวสามเมตรหน้ากว้างเมตรบวกลบหนาสามนิ้ว ทำเป็นท็อปโต๊ะแล้วก็ มีม้านั่งสองตัวครบชุดนะครับ ช่วงนี้อากาศมันยังไงก็ไม่รู้ครับฝนตกด้วยเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวัน ยัง ไม่อยู่ยอดไม้วะเนี่ย อันนี้บรรยากาศแบบ อืมมืดครึ้ม ตอนนี้ที่โชว์รูมก็พอมีโต๊ะบ้างครับ โต๊ะไม้ขี้เหล็ก ไม้สะเดา หน้าเมตรบวกลบ แล้วก็พวกโต๊ะไม้ประดู่ ไม้จามจุรี นะครับ มี มีรองรับลูกค้าตอนนี้ลูกค้าก็สั่งออเดอร์ ที่ว่าเขาอยากได้แบบสไตล์ไหนก็สั่งสั่งแล้วทำเลยนะครับตามคิวช่วงนี้ก็คิวค่อนข้างที่จะ เยอะ นี่ครับต้นต้นไม้มัน เต็มแล้วครับผมยังมีอีกที่หนึ่งนะที่เอาไม้พักไว้ครับที่นี่มันเต็ม นี่ท่อนนี้ก็ถ้าผ่าแล้วก็ได้หน้าเมตรครับ เมตรบวกลบนะครับ ตันตัน ตึกดีผ่าแล้วลายสวยครับ ยาวสี่เมตร ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ผ่า ค่อยๆทยอย นะครับ มันจะได้ทัน ผ่าแล้วก็ ทำชุดเก่าชุดใหม่ก็ผึ่งแดดผึ่งอะไรให้มันเปลือกร่อนนะครับไม้แผ่นเดียวมันค่อนข้างทำ ทำง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ไม้พฤกษ์ก็มีเผื่อท่านไหนชื่นชอบไม้พฤกษ์ก็มีนะครับไม้พฤกษ์ก็ถือว่าน้องๆไม้ประดู่เลยนะอนาคตต่อไปก็คงจะเป็นไม้พฤกษ์ครับ ไม้พฤกษ์น่าสน เนื้อแข็ง น้ำหนักดี นะครับปราบช่าง ช่างไม่อยากจะทำเพราะมันฉุน ฉุนบางคนเลือด กำเดาไหลเลยนะครับฉุนไม่สบายเลยแหละ แต่ว่าเนื้อมันแข็ง น้ำหนักดี ด้านหน้าก็จะเป็นพวกไม้มะม่วง ไม้มะม่วงป่า ยาวสามเมตรห้าสิบหน้ากว้างเก้าสิบเมตรหนาสี่นิ้ว แก่นมีน้อยนิดแต่ว่าพอเวลาทำแล้วนะครับมันจะเป็นลายอ่อนๆแล้วก็สีเปลือกไข่ สีแบบเปลือกไข่นะครับ นี่ยาวสามเมตรห้าสิบเผื่อท่านไหนชื่นชอบนะ อีกสักเดือนหนึ่ง ผ่ามาแล้วประมาณสักเดือน เดือนกว่าไม้แผ่นเดียวครับเดี๋ยวผึ่งแดดดีๆก็ สามารถทำได้ อืม ไม้ม่วงป่าก็สวยนะครับ พาดูไม้ขุดล้อม ได้ต้นมะขามเทศปุ่ม มันเป็นมะขามเทศโบราณ นะครับเป็นปุ่มด้วย โบราณด้วยก็เลย ตอนแรกกะว่า จะนำมาผ่า ตัดสินใจไม่ผ่าครับ ล้อมเลย <laughs> ล้อมแบบ วัดดวงนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรากนะ พูดง่ายๆคือพายุมามันโค่น โค่นแล้วก็พวกระบบรากก็ขาดกระจุยกระจาย นะครับก็เลย ลองลองลองดูลองชำใหม่ดูเพราะว่าไม้ถ้าได้ลักษณะที่ว่ามันมันมัน มันแก่แล้วนะครับ ถ้าเรานำมาทำใหม่ มันก็เหมือนทำเสาใหม่นะครับมันก็จะมันกลัวมันมันมันตายนะครับมันก็ต้องมันก็จะรากอะไรมันก็จะหา อาหารเลี้ยงลำต้นมันใหม่เนี่ยมันเริ่มแตกนะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับวัดรอบได้สามร้อยห้าสิบครับ มันเป็นปุ่ม มันเป็นปุ่มอย่างเงี้ยปุ่มตาปุ่มอะไรนะครับรอบรอบต้นนะมันเป็นไม้เก่ามาจากอุทัยธานี เนี่ย มะขามเทศปุ่มก็หายากนะครับเป็นไม้ เป็นเอาไว้ดู เนี่ย มันน่าจะเป็นแล้วเนาะ เป็นไหมครับ น่าจะติดไหม นี่ชำเองกับมือแล้วเนี่ย สูง สูงสี่เมตรห้าสิบ รอลุ้นกัน ถ้ามันไม่รอดก็ ผ่า ผ่า ผ่าทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ได้อีกครับ อืมยังไงก็ฝากติดตามเกษตรมีโต๊ะนะครับผมเผื่อท่านไหน เอ่ออยากจะได้ ไม้ขุดล้อม มั่งมีล่ำซ้ำ อ่ะทุกอย่างเลยนะครับอันไหนพอหาได้ก็ เอามาลง นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ พิมพ์เลยครับ Google เข้า Google ว่าเกษตรมีโต๊ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็นงาน โต๊ะไม้จามจุรีชุดคัดลายครับ ลายสวย ยาวสองเมตรห้าสิบไม้ชุดนี้ลายสวยมาก สีออกเนื้อทองตัดน้ำตาลเข้ม ดูแบบนี้ก็สวยงาม ทำสีด้านก็สวยทำสีเงาก็สวยครับไม้ลายสวยไม้แผ่นเดียว นี่ ลูกค้าสั่งโต๊ะหนึ่งตัวไม้หนาสามนิ้ว หน้ากว้างแปดสิบ มีขาพักเท้า ตัวนี้สไตล์ฟรีฟอร์มธรรมชาติยาว เนี่ย ส่วนที่มันแตกนะครับ ไม่ใช่ขี้เลื่อยนะ เรซินครับ โอ้โหลูกค้าโทรมา ไม่วางหู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลูกค้าก็โทรมา นี่ยาวสี่เมตรครับพับโต๊ะไม้จามจุรีไม้แผ่นเดียว หน้ากว้างเมตรบวกลบ หนาสามนิ้ว โอ้โหลูกค้าโทรมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อืม นี่ครับ งานช่างชุดนี้นะครับบอกเลยว่าฝีมือ นะครับแล้วก็เนียบมาก ช่างทิศช่างวิทย์นะครับ ทำทั้งเรซินได้ ทีมเกษตรมิโตะสบายใจเลยนะครับมีทีมช่างคุณภาพมา อ่าร่วมงานให้ นะครับ คืองานออกไปทุกตัวเนี่ยก็คือแบบลูกค้าถูกใจทุกตัวเลยนะครับ งานเล็กๆน้อยๆแกไม่ปล่อยผ่านแกทำแบบ ละเอียดยิบอันนี้รองพื้นนะครับแค่รองพื้นไว้ประมาณสักสองรอบนะ เราทำสีจริงๆก็ประมาณสี่รอบ ถ้าไม่ถูกถ้าไม่ยังไม่สวยยังไม่ถูกใจก็ห้ารอบนู่นแหละ อืมนี่รองพื้นไว้ครับ สไตล์ฟรีฟอร์มธรรมชาตินะ เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเอ๋ย อืม ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าทางอีสานเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ สั่งร้อยเอ็ดอุดร กาฬสินธุ์ขอนแก่น ทุกพื้นที่นะครับผมบึงกาฬก็มี แล้วก็เป็นไม้ประดู่ ลูกค้าเอาไม้มาให้ทำ เป็นงานรับจ้างทำด้วยครับ ยาวสามเมตรโอ้โหหนาสี่นิ้ว เป็นไม้อัดสองแผ่นหน้าเมตรอยู่มั้ง กำลังทำ ไลฟ์ให้ดูบ้างครับเปิดการมองเห็นหน่อย ไม่ค่อยได้ ถ่ายเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้อัปเดตเดี๋ยวต่อไปก็จะค่อยๆขยันอัปเดต ทาง YouTube บ้างเผื่อพี่น้องที่เข้า มาติดตาม
โดดน้ำนะต้น
นะครับ จะได้ชมไม้กัน ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ลอกกาวแล้ว
โอ้รอเกา แจกันเป็นเป็น เป็นงานโชว์แจกันไม้ประดู่สูงร้อยสี่สิบครับ แจกันไม้ประดู่นะ ไม่ค่อยมีใครทำครับเพราะว่ามันโอ้โหใช้ไม้ท่อนใหญ่ๆหนึ่งท่อนนะครับ ไม้ประดู่ก็หายาก ใช้เฉพาะแก่นอย่างเดียวด้วยมันต้นมันต้องต้นใหญ่นะครับนำมา นำมากลึงนะครับ สูงร้อยสี่สิบ ฝุ่นหน่อยแต่เพิ่งทำสีเสร็จครับ เป็นงานโชว์เอาช่อดอกไม้มา โชว์ นะครับเป็นงานสะสมงานโชว์ แจกันไม้ประดู่ ทำยาก แล้วก็เป็นงานไม้ประดู่ด้วยครับ คู่ละ เปิดไว้นะต่อรองได้คู่ละสิบเจ็ดไม่เท่า ไม่ค่อยมีใครทำครับ ตั้นตั้นตั้นเต้นเต้นเต้นเดี๋ยวตกน้ำมาเร็ว โอเคครับผมอัปเดตประมาณนี้เนาะเล็กๆน้อยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ